โครงการคุณสู้เราช่วยค่ะ เป็นโครงการปรับโครงสร้างหนี้แบบพักชำระดอกเบี้ย ระยะเวลาการพักชำระ สาม ปีค่ะ เพราะฉะนั้นอันดับแรกนะคะสำหรับผู้ที่สนใจเข้าร่วมโครงการต้องไปดูที่สถาบันการเงินเจ้าหนี้ที่เข้าร่วมโครงการก่อน คุณเป็นลูกหนี้สถาบันการเงินไหน สถาบันการเงินนั้นเข้าร่วมโครงการด้วยหรือไม่ เข้าไปตรวจสอบที่เว็บไซต์ธนาคารแห่งประเทศไทยก่อนค่ะ บางท่านนะคะ หาชื่อเจ้าหนี้ไม่เจอเพราะอะไร เพราะว่า บางสถาบันการเงินนะคะ ชื่อที่จดทะเบียนกับชื่อที่พูดกันเรียกชื่อกันจนติดหูติดปากเนี่ยมันคนละชื่อนะคะ ก็เลยหาเจ้าหนี้ไม่เจอ ให้ลูกค้าเข้าไปดูที่สัญญานะคะ สัญญาเช่าซื้อนะคะ ผู้ คู่สัญญาของท่านนะคะ ใช้ชื่อว่าอะไร หรือกรณีที่เป็น สินเชื่อเช่าซื้อนะคะในสำเนาหน้าเล่มทะเบียนรถจะระบุชื่อผู้ถือกรรมสิทธิ์เป็นชื่อของสถาบันการเงินเจ้าหนี้ค่ะ ดูตรงนั้นนะคะ แล้วเอาข้อมูลชื่อสถาบันการเงินตรงนั้นเข้าไปตรวจสอบค่ะ ว่าเข้าร่วมโครงการนี้หรือไม่นะคะ เมื่อตรวจสอบแล้วเจอรายชื่อสถาบันการเงินเจ้าหนี้แล้วว่าอ่ะเจ้าหนี้เราเนี่ยเข้าร่วมโครงการแล้วนะคะ ก็มาดูในลำดับต่อไปค่ะ กดติดตามช่องทางของพี่พึ่งไว้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันในคลิปถัดไปค่ะ